に導きよ。
กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมา อยู่ในรายการจัดไปนะครับผมจากที่คุณโจมาเม้นนะครับนั่นก็คือป่ายังไงใน patch นี้คือเงินมันช้าสุดๆเราก็จะมาบอก trick เล็กๆน้อยๆนะครับของป่าใน patch นี้นะครับผมว่าควรจะฟาร์มยังไงนะเป็นแบบพื้นฐานนะครับผม advance นี่ผมไม่ได้จากที่คนดูใน stream นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาบอกกันในเกมไปเลยไป มาถึงนะครับการเป็น jungle ในสมัยนี้นะครับทุกคนเราก็ต้องสังเกตก่อนว่ามังกรเล็กเขาอยู่ไหนถ้ามังกรเล็กเขาอยู่บนเราก็ต้องฟาร์มล่างไปจบมังกรเล็กนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ในสมัยนี้นะครับผม carry กับ roam ส่วนใหญ่นะครับจะไปอยู่เลนมังกรเล็กนะครับเพราะว่ามันจะได้ตังค์จากมังกรเล็ก50 บาทนะครับซึ่งถ้าเราฟาร์มไปจบมังกรเล็กเราจะได้ gank กับ carry แล้วเราต้องรีบลงมาเอามังกรใหญ่นะครับผมกับ offlane นะครับซึ่งถ้าแบบ play safe ที่สุดเลยนะทุกคนก็ต้องมี mage roam off ป่าที่อยู่ตรงมังกรใหญ่นะครับมันจะได้แน่นอนนะครับผม โอเคครับเราก็ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเดินไปเอามังกรเล็กเลยนะครับพอเราเอามังกรเล็กเสร็จแล้วดูตรงที่วินาทีนะครับ มังกรใหญ่มันจะใกล้เกิดพอดีนะครับผมแล้วเราก็เดินลงไปเอามังกรล่างนะครับ โอเคครับทุกคนพอเรามาถึงมังกรใหญ่นะครับพอเราเอามังกรใหญ่เสร็จใช่ไหมทุกคน เราก็ไปเอา buff แดงแล้วก็ไปขึ้น buff ฟ้าขึ้นมังกรเล็ก แล้ว passive ของการที่เราตีมังกรเนี่ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับพอเราตีมังกรตายมันจะตี dark เบาลง 50% มันจะหมดพอดีนะครับผมหลังจากที่เรา ฟาร์มเสร็จแล้วไปเอามังกรเล็กนะครับคือเราไม่ต้องรีบนะครับ patch นี้คือพอเราเอามังกรเล็กเสร็จอะ passive ของ 50% นั้นอะมันจะหมดพอดีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูในเกมจริงๆกันเลยนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะฟาร์มเป็น Butterfly นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะถ้าต้นเกมเราทำได้เกมนำนะผมบอกเลย Butterfly คือมันฟรีมาก ตอนนี้คือ buff แดงอยู่ล่างนะครับเลนมังกรเล็กอยู่บนนะครับผม โอเคงั้นเราฟาร์มตาม timing ที่ผมบอกไปเลยนะครับมันจะได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผม speed ให้ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเอามังกรเล็กกันเลยนะครับผมจังหวะนี้นะครับถ้าสมมุติว่ามี fight เกิดขึ้นเราก็สามารถ fight สู้ได้เลยเอ้ยเอเลนดอร์มาพอดีเลยนะครับทุกคน เนี่ยเราได้เงี้ยเรียบร้อยพอเผลอแล้วโอ้โหเราไม่ต้องทำอะไรเลยทุกคน แล้วเราก็เดินลงไปเลนมังกรใหญ่เลยนะครับมันจะพอดีกันหมดเลยนะครับผม โอ้โหจริงๆเดินกลางน้ำอย่างนี้มันน่ากลัวนะทุกคน อย่าไปทำกันนะครับเดี๋ยวตาย เอ้ยโดนดักวะทุกเอ้ยแต่เราสู้ได้พอดีเราเป็นบัสทุกคนถ้าเป็นตัวอื่นนะเรียบร้อย2 stack นะครับผมการปา skill ของบัสปา2ตัวนะครับโดน2ตัวมันจะได้2 stack นะครับ แวะชิมของฟรีแวะชิมของฟรีไปทุกคนเราไปเอามังกรใหญ่เลยนะครับจังหวะนี้นะครับ roam กับ carry ต้องมาช่วยเรานะครับผมถ้าไม่ช่วยแล้ว fight ต่ออาจจะเสียนะครับผม ผมว่าเสียจริงนะทุกคนเรียบร้อย <laughs> carry กับ roam ตาย roam ตายปะ roam ตายด้วยโอ้โห เรียบร้อยเลย ไปครับพอเราเอามังกรเสร็จเห็นปะ buff มันเกิดพอดี แต่ถ้า buff เขายังอยู่ไหมเอ้ย buff เขายังอยู่ทุกคนเอาดีเอาดีเรียบร้อยลัดบัสกด ulti ตีเฮ้ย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 คนเยอะคนเยอะ <laughs> ตายนะครับผม อย่างนี้ก็เราเสีย timing นะครับทุกคนอย่าไปทำนะ โอเคครับทุกคนเราก็ไปฟาร์มกันต่อเลยนะครับจริงๆอ่ะเราต้องไปลงไปเอาแดงนะทุกคนแต่ว่าผมกลัวมันเสีย timing อย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเรา fight จังหวะเนี้ยแล้วเราตายอ่ะ timing เราจะเสียยาวจัดเราต้องฟาร์มแก้เยอะไปนะครับผมก็เลยเลือกที่มาเอา buff ฟ้าก่อนแล้วเดี๋ยวเรา รอไปแท็ก creep กลางแท็ก creep กลางเสร็จใช่ไหม เราก็ไปเตรียมไม่เอามังกรเล็กก็ไปเอา dark นะครับผมงั้นเดี๋ยวเรารอจังหวะกันเลยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราไปแท็กเลนกลางก่อน เลนล่างเขาบวกกันเดือดจัดเลยว่ะทุกคนแต่เราจะไปไม่ได้นะทุกคนเวลาเนี้ยคือเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุม timing buff timing แบบว่า objective ของในจังหวะหลายๆจังหวะเนี่ยอย่างเนี้ยเราบวกได้แล้วแน่นอนแล้วเอเลนดอร์ตาย ตายเสร็จก็เป็นรายต่อไปสิเบียติเราวิ่งตามเลยนะทุกคน คือตอนนี้ตัวมาจ้ามันอ่อนมากอะแต่เขายังฝืนอะ ฝืนเล่นหนอฝืนเล่นหนอไปครับเดี๋ยวเราเอามังกรเล็กเสร็จแล้วเราก็ไปเอา dark กันเลยนะครับผม คือในการตัดสินใจที่ผมไม่ลงไปล่างนะทุกคนผมคิดว่ามันน่าจะไม่แตกเพราะว่ามันยังไม่5นาทีนะครับแต่เขา fight ก็สุดเกินไปนะครับฝั่งตรงข้ามอันนี้คือข้อที่ฝั่งตรงข้ามเขาพลาดนะครับ เราได้เอเลนดอร์กับมาจ้าเลนบนด้วยตังเราจะนำเลยนะครับผมเพราะเราฆ่าไป3ตัวแล้วแล้วก็เราได้มังกรใหญ่กับ dark ด้วย ซึ่งมันจะทำให้เราอ่ะเงินนำมากๆในช่วงต้นเกมนะครับผมหลังจาก5นาทีอ่ะจะเป็นการ fight ที่เราออกไป fight ได้ตามสบายใจแล้วทุกคน เราเอา buff แดงกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราต้องดูใน map ด้วยนะทุกคนว่าเอเลนดอร์มันจะไปไหนต่อถ้าเขาไป buff ฟ้าก็แปลว่า buff ฟ้ายังอยู่นะครับผมหรือถ้าเนี่ยถ้า ฝั่งเขายัง fight กันอยู่อย่างเงี้ยแปลว่าเอเลนดอร์น่าจะอยู่กับเพื่อนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้า buff ฟ้านะครับ การที่ผมเข้า buff ฟ้าอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ว่าคือผมเข้าตรง4 สุ่ม 5นะทุกคนคือการที่เราได้ฟาร์มอะไรขนาดเนี้ยคือมันคุม objective ได้มากเลยคือเรารวยอ่ะทุกคนเข้าใจปะ อุ้ยแต่เขาลงมาขนาดนี้เราก็เดินอ้อมไปเลยนะเทลถอยเลยเทลไม่ถอยนะทุกคน เรียบร้อย ถอยนะครับเราจะไม่ตายนะครับผมการ shutdown ใน patch เนี้ยมันพลิกเกมได้เลยนะทุกคน มันทำให้ฝั่งตรงข้ามรวยได้เลยนะอุ้ยเลือดน้อยเลือดน้อยโอ้ยเราต้องรอจังหวะว่ะทุกคนอย่างนี้คือเราได้หนึ่งตัวเสร็จมาจ้ายังไง มาจ้ากด ulti ไปยัง มาจ้ากด ulti ไปหรือยัง น่าจะกด ulti ไปแล้วนะครับถ้าอย่างนี้ เอเลนดอร์อยู่บนนะครับผม เขาน่าจะเอา buff แดงแล้วนะถ้าเป็นในจังหวะนี้นะครับผมเราตัดสินใจได้เลยว่าเราจะเอาป้อมหรือว่าไปล่าเอเลนดอร์ซึ่งผมคิดว่าล่าเอเลนดอร์มันเสียเวลาให้เอเลนดอร์มาหาเราโดยการที่เราตีป้อมดีกว่า เพราะฝั่งเขาจะไม่มีใครมากันนะครับ mage เขาเพิ่งเกิดเมื่อกี้นี่เลยนะครับผมเนี่ยเอเลนดอร์มาแล้วปุ๊บ <laughs> ติดกำแพงเอเลนดอร์ติดกำแพงหรือเปล่า ไปครับผม buff เอเลนดอร์ buff แดงไปแล้วนะครับ งั้นเราก็ timing ป่าเหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเรากลับไปฟาร์ม buff แดงนะครับผมจริงๆตอนนี้มังกรใหญ่เกิดนะเราก็ไปเอามังกรใหญ่ได้นะครับแต่ผมต้องเคลียร์บนนะครับเพราะว่า มอทอสหายไปไหนวะมอทอสอยู่ล่างเหรอ งั้นเดี๋ยวเราเคลียร์บนแล้วก็เอามังกรเล็กนะครับผม
An enemy has been defeated.
ผมเพิ่งเห็นนะทุกคนว่าเขาอยู่ข้างล่างกัน5เลยหรือเปล่าเดี๋ยวเราตีป้อมได้เลยนะครับทางนั้นน่าจะ พอจะเนียนอยู่ไปครับตีป้อมแตกไปหนึ่งป้อม ถ้าไม่มีใครมากันเราตีต่อได้เลยนะครับ buff แดงไม่มีนะครับเอเลนดอร์ไปแล้วเมื่อกี้ ไปเราตีป้อมหนึ่งเลยให้เขากลับนะครับผมไม่งั้นป้อมล่างน่าจะเสียฟรีป่ะทุกคนเพราะว่า fight เราแพ้อะ ผมไม่ได้ fight ไงมอทอสไป fight แทน เขาน่าจะมีคนมากันแล้วนี่ไงโลมเขามาแล้วนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราตัด buff แดงเลยนะครับแดงเกิดพอดี เรียบร้อย buff แดงตายไปฟาร์มยาวๆเอเลนดอร์ไม่ต้องเอาแล้วเนี่ย มาจ้าเล่นได้ป่าวทุกคน ผมว่าฆ่าได้ว่ะมาจ้าเดินหลุดนะเนี่ยทุกคนเอาดิ อันตีอ่ะเดินตามเหมือนเดิมทุกคนเรียบร้อย ตอนนี้ตังเรานำจะจัดทุกคนเลนล่างเลนล่างยังมีคนห้าวอยู่เราเอาฟ้าก่อนนะครับเทียวขออย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาไปเลยทุกคนเรียบร้อยฟัน เอาดิมาดิมาดิเหลือลมตัวนึงเหลือลมตัวนึงเทียวเอาดิตายไหมตายลมเขาตายนะครับตายหมดเอ้าลมไม่ตายเฉย ไปครับ buff ฟ้าเกิดพอดีนะครับผมเดี๋ยวเราเอา buff ฟ้าเสร็จ dark น่าจะรีแล้วนะครับน่าจะเป็น dark ขั้น2แล้วนะครับผม dark ขั้น2สำคัญนะครับคือเราเอาไปแทงป้อมแทนได้เลยนะครับผม เราเอา buff ฟ้าให้เทลไปแล้วเดี๋ยวเราก็เอา dark ตัวใหม่นะครับ dark ขั้น2นั่นเอง รอนะครับรอ4 วิ4 วิรอก่อนรอก่อนไปครับตี dark เลยนะครับ ตีสักทีนะ <laughs> เฮ้ยทุกคนเหมือนจะมี fight ที่เลนกลางว่ะ อุ้ยเราต้องไปเนี่ยเงินเรานำจะจัดเราได้ค่าหมดเลยเนี่ยมาดิเอเลนดอร์เอเลนดอร์ดังแทงก็โดน จินนาจินนาเราให้ทัก dark tank ก่อน คุณไม่จบดีตีเรียบร้อยตาย3นะครับตาย3จังหวะนี้ ผมไม่กลัวด้วยมาดิต่อให้มาจ้านี่มาจ้ามาโดดใส่แม่งเลย <laughs> อันติไม่ทันนะทุกคนไปครับตีป้อม dark tank อยู่
Your team has destroyed a tower.
ใน dark ขั้น2นะครับถ้ามันเป็นจังหวะแบบนี้ dark มันจะไม่แทงป้อมนะครับถ้ายังไม่เอา dark เดินติดเมื่อกี้ แต่ตีป้อมเลยโดดใส่แวร์ตัวแรกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมซีซีเยอะจังกด skill หนึ่งกด skill กดไม่ทันทุกคนเพื่อนเราน่าจะได้อยู่วะเราโดดขนาดนี้แล้ว เอเลนอร์ตายทุกคน ฝั่งเขาได้ shutdown นะครับเงินเขาน่าจะเพิ่มเยอะอยู่ไปครับตอนนี้เราหา fight ได้เลยนะทุกคนเงินเรานำจัด เดี๋ยวเราไล่เลยเอ้ยมาจ้ากด ulti ไปแล้วก็หรือมาจ้าเรียบร้อย อุ้ยเราไม่ได้ว่ะเพื่อนเขา fight ก็เสร็จแล้วทุกคน แบบนี้จบได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเอา creep บนก่อนเพราะว่า creep กลางหมด เราเคลียร์ creep บนเสร็จ creep กลางก็น่าจะเข้าพอดีนะทุกคน เหลือตัวอะไรบ้างอ่ะเหลือแวนกับ โลมเขานะครับลัมเบอร์คิดชื่อไม่ออกเมื่อกี้ ไปตีเลยลัมเบอร์ลัมเบอร์เอาดิลัมเบอร์ทุบนักหนาทุบนักหนาไอ้เต้าลัมเบอร์แวนจะหนีเข้าบ่อไม่ต้องหมดโอกาสนะครับทุกคน แล้วเราก็จบป้อมกันเลยนะครับผมเหลือเอเลนดอร์หนึ่งตัวเอเลนดอร์ตายมาจ้าไว้ จบก่อนนะครับผมสำหรับใครที่คิดว่าเป็นสาระหรือช่วยในการ คิดการเดินเกมหรือยังไงก็ตามเถอะฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับผมเข้ามาดู stream ด้วย stream ทุกวันวันไหนหยุดเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูแล้วกันโอเคครับบ๊ายบายครับ ทุกคน